มาดู รีแอคชั่น เมื่อวง BTS มีรายชื่อเข้าชิงรางวัลแกรมมี่ในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วจะเกิดอะไรขึ้น สำหรับหนุ่มวง BTS ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ วง BTS นะคะ บอยแบนด์ชื่อดังสร้างประวัติการณ์ไอดอลเคป๊อปค่ะ ศิลปินเอเชียวงแรก พวกเขานะคะสร้างประวัติศาสตร์หลายต่อหลายเรื่องด้วยกัน สดๆร้อนๆเลยค่ะ พวกเขาเพิ่งจะคว้าไป สาม รางวัลนะคะ จากเวทีสุดยิ่งใหญ่ จากงาน American Music Awards สองพันยี่สิบเอ็ด โดยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง สาม รางวัล และคว้ารางวัลกลับบ้าน สาม รางวัลด้วยกัน ถือว่าเป็นศิลปินเอเชียวงแรกค่ะ ที่สามารถทำได้ ล่าสุดค่ะ วง BTS มีรายชื่อเข้าชิงรางวัลจากเวทีแกรมมี่ นี่คือปฏิกิริยาสดๆร้อนๆนะคะของ BTS ต่อการมีรายชื่อเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลแกรมมี่ในปี สองพันยี่สิบสอง ในระหว่างการซ้อมอัดรายการดังนะคะ The Late Late Show with James Corden เหล่าสมาชิก BTS ค่ะ ทั้ง เจ็ด คนได้นั่งดูรายชื่อนะคะ เสนอชื่อเข้าชิงรางวัลแกรมมี่ พวกเขานะคะได้ตั้งใจดูในสาขา Best Pop Duo Group Performance ซึ่งพวกเขานะคะได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงก่อนหน้านี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แน่นอนว่าพวกเขาได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงค่ะ สอง ปีติดต่อกันในปี สองพันยี่สิบสอง Best Pop Duo Group Performance เหล่าสมาชิกค่ะก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มกว้าง ยืนขึ้นนะคะ เฉลิมฉลอง ยิ้มแฉ่งกันทั่วหน้าค่ะ สองเจ ค่ะ ถึงกับเต้นรำกันเลยทีเดียว ขณะที่แทยองและพี่ชูก้าค่ะ ได้ถือแก้วน้ำเตรียมที่จะดริงก์ฉลองกันแล้ว ย้อนกลับมาดู รีแอคชั่น เมื่อปีที่แล้วค่ะ พวกเขามีรายชื่อเข้าชิงรางวัลแกรมมี่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หนุ่มๆนะคะ ต่างก็ดีใจหนักมาก ลุ้นตื่นเต้นนะคะ หันใจไม่ทั่วท้องกันเลยทีเดียว จองกูค่ะ ถึงขั้นกินไข่ต้มกันเลยทีเดียวค่ะ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ